สวัสดียามเช้าของวันเสาร์นะคะ วันนี้เรามานอนบ้านสวนกันนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นู่นนะคะ เก็บภาพบรรยากาศหมอกที่ภูเขามาฝาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะคะ นะคะ ข้างหน้าเราจะเป็นภูเขานะคะ แต่ตอนนี้คือหมอกนะคะ นะคะ ไม่ต้องไปไกล เราก็สามารถเห็นหมอกจางๆนะคะ ที่บ้านสวนได้นะคะ ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากยามเช้านะคะ อันนี้จะเป็นบ่อปลานะคะ ที่แม่เลี้ยงปลาอันนี้เป็นศาลาน้อยนะคะ แล้วก็อันนั้นคือบ้าน บ้านสวน ไว้สำหรับมานอนพักผ่อนกันนะคะ